ชิ้นนี้คือตัวจานจ่ายนะครับ ตัวจานจ่ายของ 1J เนี่ยมันจะมีซีล อยู่ข้างในนะครับ ซีลตัวเล็กๆตัวนี้นะครับเป็นตัวเจ้าปัญหานะครับ มันจะทำให้ ตัวไดชาร์จมันพัง นี่คือเรื่องจริงนะครับ เวลาน้ำมันเครื่องมันรั่วลงมาจากตัวจานจ่ายเนี่ย มันจะหยดลงไปตรง ไดชาร์จเลยนะครับ ซึ่งด้านหลังของ หยดตรงด้านหลังของไดชาร์จนะครับเพราะตรงด้านหลังของไดชาร์จเนี่ยเป็นที่อยู่ของ แปลงถ่านและก็หัวคอมของ ไดชาร์จนะครับซึ่งถ้ามันหยด เป็นเวลานานๆนะครับ แน่นอนตัว แปลงถ่านเนี่ยมันจะมีไฟ 12 โวลต์เข้าไปนะครับไปเลี้ยงข้างในนะครับ มันจะ ทำลาย หัวคอมของตัวโรเตอร์นะครับ ไดชาร์จนะครับทำให้ หัวคอมโรเตอร์ไดชาร์จเนี่ยสึกนะครับซึ่งนั่นก็แปลว่าเราจะต้องเสียเงินเปลี่ยน ไดชาร์จนะครับ ตัวนี้คือซีลจานจ่ายนะครับ หน้าตาเนี่ยคล้ายกับ 4A เลยนะครับนั่นก็คือ ความลับของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือซีลจานจ่ายของ Toyota ทุกรุ่นนะครับ ย้ำนะครับทุกรุ่นนะครับมันใช้เบอร์เดียวเบอร์เดิมเบอร์เดียว เบอร์เดียวกันกับ 4A นะครับตัวนี้เป็นจานจ่ายของ 1JZ นะครับ 1JZ 2JZ เนี่ย ใช้ด้วยกันนะครับเป็นเครื่อง 2,500 กับเครื่อง 3,000 นะครับ 1J จะเป็นเครื่อง 2,500 2J จะเป็นเครื่อง 3,000 นะครับ จานจ่ายใช้ได้กันทั้ง 2,500 แล้วก็ 3,000 นะครับไม่ได้ระบุเลยนะครับว่าจะต้องใช้ตัวไหนเป็นของตัวไหนนะฮะใส่กันได้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ สืบเนื่องมาจากผมทำคลิป เปลี่ยนซีลจานจ่ายของ 4A นะครับ แล้วก็มี เพื่อนสมาชิกที่เป็น FC ผมเนี่ย เขา ลงข้อความไว้ใต้คอมเมนต์นะครับว่า เขาว่าจานจ่าย 1J เปลี่ยนซีลไม่ได้ มันไม่ใช่นะฮะจานจ่ายทุก ยี่ห้อทุกรุ่นนี่แทบจะเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะทำงานยากนิดนึงนะครับ อันนี้ผมก็เลยทำคลิปออกมาให้ดูเลยตัวนี้เป็นซีลเป็นจานจ่ายของ 1J นะครับ แบบเป็นเครื่องที่ผมแก้ปัญหาเรื่องวาล์วรั่วนะฮะแต่ว่ามันก็มีปัญหาของ ซีลจานจ่ายมันรั่วด้วยนะครับซีลจานจ่ายรั่วเนี่ยมันจะทำให้น้ำมันเครื่องเราหายนะครับเราต้องเติมน้ำมันเครื่องบ่อยแต่ที่สำคัญนะครับ มันทำให้ไดชาร์จหรือว่าอัลเทอร์เนเตอร์นะครับหรือว่าตัวที่ปั่นไฟออกมา เพื่อจะเลี้ยงในระบบของเครื่องยนต์นะครับ เลี้ยงระบบไฟของเครื่องยนต์นะครับ ได้รับความเสียหายซึ่ง ตัวของไดชาร์จเนี่ย เวลามันเสียเนี่ยมันก็หลายหลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับเพราะช่วงนี้ ไดหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นเครื่องมือสองจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ราคาค่อนข้างที่จะ ถีบตัวสูงขึ้นไปนะครับ เนื่องมาจากหลายปัจจัยเลยนะครับ ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเกี่ยวกับซีลจานจ่ายรั่วนะฮะเนี่ยก็ ลองดูนะฮะนี่คือการเปลี่ยนซีลจานจ่ายนะครับตัวซีลจานจ่ายของตัว 1JZ 2JZ นะครับ จะมีขนาดเดียวกันนะคือเอาง่ายๆของโตโยต้ามีขนาดเดียวกันหมดนะไม่ต้องมีเบอร์ อะไร พิสดารนะคือเบอร์เดียวใช้เบอร์เดียวตลอดนะนี่คือข้อดีของเขาแต่ว่า ข้อเสียของเขาก็คือ มัน เหมือนกับว่ามันกำไรเยอะใช่ไหมเพราะมันผลิตออกมา ทีเดียวนะแต่ขายหลายๆโมเดล ขายหลายๆรุ่นอะไรประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่าถ้าสั่งผลิตเยอะๆเนี่ย ราคามันก็ต้องถูกลงถูกไหมเพียงแต่ว่า ไม่ต้องไปสต็อกหลายๆยี่ห้อเหมือนยี่ห้อบางยี่ห้อนะไม่ว่าจะเป็นพวก Honda หรือว่า Ford หรือว่า Mazda อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นซีลจานจ่ายนะครับเวลามันรั่วเนี่ย มันไม่สามารถที่จะกักกั้นไม่ให้น้ำมันเนี่ยเล็ดลอดจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งที่มันจะ ปลายของจานจ่ายเนี่ย มันจะมีเฟืองนะครับ เฟืองตัวนี้มันจะไปขบกับ เพลาเราลิ้นในฝั่งไอเสียนะครับ แล้วก็มีการหมุน ตาม รอบของเครื่องยนต์นะครับเพราะว่าระบบของตัว GE ที่เป็น 1J 2J ที่เป็น GE เนี่ยยังใช้ระบบที่เป็นจานจ่ายนะครับแต่ถ้าเป็นตัว VVTi จะไม่มีจานจ่ายแล้วนะก็จะใช้เป็นคอยนะครับเป็นคอย3ตัวนะครับแต่ว่าเขาจะพ่วง1ตัวเป็น แตกออกมาเป็น2คอยนะครับ ซึ่ง อย่าง Direct Coil หรือว่าอย่างคอยที่ไม่อย่างรถที่ไม่มีจานจ่ายเนี่ย แน่นอนครับ รอบของมันก็จะจัดขึ้นนะครับอัตราเร่งจะดีขึ้นกว่าพวกที่เป็นจานจ่ายนะครับแต่พวกที่เป็นจานจ่ายเนี่ยมันก็จะมีข้อดีก็คือมันสามารถ ปรับตั้งไฟสามารถจูนโดยใช้มือนะฮะจูน by มือนะจูน by hand นะฮะแต่ถ้าเป็นพวกที่เป็น Direct Coil หรือว่าคอย2คอย1 ลูกต่อ2สูบอะไรเนี่ย มันจะจูนโดยใช้อิเล็กทรอนิกส์นะครับในการสั่งจูนในการ advance กับ retard ของ ตัว ไฟนะครับ ตัวนี้ เป็นจานจ่ายนะฮะ ผมเอามาให้ดูทั้ง2อันเลยนะว่าลักษณะมันเป็นยังไงนะครับ ฝั่งขวามือก็เป็นของ 2J นะครับฝั่งซ้ายมือเป็นของ 1J นะลักษณะเหมือนกันหมดนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกันอะไรใช้กันได้หมดนะครับ มีสัญญาณที่เข้าไป ที่ออกที่เข้าไปที่กล่อง ECU เนี่ย4เส้นนะครับ4เส้นนะครับ ก็ เดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวผมจะบอก ลายของสายไฟนะทุกจุดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เวลาเปลี่ยนตัวซีลจานจ่ายเนี่ยต้องเปลี่ยน O-ring ด้วยนะครับ ตัว O-ring จานจ่ายก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่า เวลาน้ำมันรั่วเนี่ย มันจะรั่วออกทั้งสองทางนะไม่ว่าจะเป็นซีลจานจ่ายแล้วก็ O-ring จานจ่ายนะครับผม คำถาม คงจะมีคำถามอีกเนาะบอกว่าทำไมไดชาร์จถึงพังนะในเมื่อ ซีลจานจ่ายมันรั่วไดชาร์จมันจะพังได้ยังไงนะครับ ตัว จานจ่ายของ J เนี่ย มันจะอยู่ข้างบนไดชาร์จนะครับ อยู่เหนือขึ้นข้างบนไดชาร์จนะครับเวลาน้ำมันรั่วออกจาก จานจ่ายเนี่ยมันจะหยดลงไปที่ ไดชาร์จนะท้ายๆของไดชาร์จนะครับเป็นที่อยู่ของ รางถ่านแล้วก็หัวคอม โรเตอร์ของไดชาร์จนะครับ ซึ่งถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ย ตัวหัวคอมโรเตอร์ไดชาร์จเนี่ยมันจะสึกลงมาสึกมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนแต่ถ่านแต่ว่าหัวโรเตอร์สึกเนี่ยมันก็จะใช้ได้ไม่นานนะครับ ฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่ผมต้องทำคลิปออกมาให้ดูนะครับส่วนวิธีการใส่ซีลเข้าไปนะครับ เราต้องใช้ ลูกบล็อกนะครับก็ตัว T เนี่ยครับกดมันลงไปเลยนะครับมันจะพอดีกับบ่าของ ตัวจานจ่ายเลยพอดีเด้เลยนะมันไม่สามารถกดทะลุลงไปได้เลยนะครับมันจะอยู่ในตำแหน่งที่มันอยู่เท่านั้นนะมันไม่สามารถที่จะ หนีตำแหน่ง ของที่มันอยู่นะครับ ซึ่งเวลาใส่ก็ต้อง ใช้มือกดลงไปให้เท่าๆกันนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้ แกนของจานจ่ายเนี่ยเสียบเข้าไปนะครับเวลาเสียบเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าในตัวของแกนจานจ่ายเนี่ยมันจะมีฟันเฟืองซึ่งฟันตัวนี้นะครับมันจะไปหมุนตัด สนามแม่เหล็กนะครับหรือว่า NE บวกลบนะครับ ตัวใน NE บวกลบนี่ก็สำคัญนะครับเดี๋ยว ไว้โอกาสหน้าเราก็จะมา ทำความรู้จักกับตัว NE บวกลบแล้วก็ ตัว IGF นะครับ กับตัวสัญลักษณ์ต่างๆเพื่อจะเข้าไปในโหมดของ ECU ในอนาคตนะครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเดี๋ยว มันจะ ทำความเข้าใจลำบากนิดหนึ่งนะครับหลังจากนั้นผมก็จะใส่ตัวหัวโรเตอร์นะหรือว่าหัวนกกระจอกหัวนกกระจอกเนี่ยทำหน้าที่ เป็นสื่อกลางนะครับ นำกระแสไฟที่ออกมาจากคอยจุดระเบิดนะตัวคอยจุดระเบิดเนี่ยมันจะแยกออกจากต่างหากนะแยกออกจากตัวจานจ่ายนะครับ ตัวหัวนกกระจอกเนี่ยจะเป็นตัวกลางนะครับนำ ไฟแรงสูงนะครับจากคอยจุดระเบิด ไปสู่สายหัวเทียนของสูบต่างๆนะครับ โดยการหมุน แล้วก็มีการส่ง ไฟแรงสูงเนี่ยไปสู่สาย หัวเทียนของสูบ1สูบ2สูบ3สูบ4สูบ5สูบ6ครับเพราะว่ารถคันนี้เป็นเครื่อง6สูบนะครับ ท้ายนะครับก็ ซีลนะครับจานจ่ายไม่เพียงแต่ทำให้ระบบไฟเนี่ยมันรวนได้นะครับ เพราะว่าเวลาน้ำมันรั่วเข้าไปในตัวจานจ่ายเนี่ยมันก็จะทำให้ ไฟ ที่จะส่งไปที่หัวเทียนเนี่ยเป็นไฟแรงสูงนะครับ มันมีโอกาสที่จะ เหมือน spark ผิดตัวนะครับหรือว่า ไม่ตรงตำแหน่งของสูบที่หัวโรเตอร์มันหมุนนะครับหรือว่าหัวนกกระจอกมันหมุนโทษทีไม่ใช่หัวโรเตอร์หัวนกกระจอกนะครับและที่สำคัญนะมันไม่เพียงแต่ทำให้ระบบไฟเรารวนแล้วทำให้ตัวไดชาร์จเนี่ย มันพังไปด้วยนะครับ หลายครั้งเลยที่ผมเจอก็คือไดชาร์จจะพังนะครับ พังแล้วก็ต้องซื้อไดชาร์จมาเปลี่ยนใหม่แต่ถ้าเรา ไม่ทำตัวจานจ่ายนะครับ ตัวไดชาร์จนั้นอีกสักพักหนึ่งก็จะพังไปอีกนะครับมันก็จะเสียเงินไปเรื่อยๆนะครับเป็นลูกโซ่นะครับสำหรับรถที่มีจานจ่ายนะครับแล้วก็ตัวจานจ่ายเนี่ยอยู่เหนือ ไดชาร์จเนี่ยก็หมั่นดูนิดนึงนะครับว่ามีน้ำมันอะไรหยดลงไปไหมนะไม่เพียงแต่น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมัน พวงมาลัย power นะครับน้ำมัน เกียร์อะไรเนี่ยมันไม่ควรที่จะหยดลงไปในเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ เป็นองค์ประกอบสำคัญในการจ่ายไฟเข้าไปใน ตัว ระบบเครื่องยนต์ที่ รถรุ่นใหม่ๆที่ใช้ ไฟเยอะๆนะครับอย่างพวกหัวฉีดอย่างเงี้ยนะครับ รถ ดีเซลก็เป็นนะรถเบนซินก็เป็นนะยังไงก็ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมสวัสดีครับผม